หกนาฬิกากับสี่สิบเก้านาที นี่คือ ขบวน จักรยาน ที่ปั่นออกจาก ลานปูนอ่างเก็บน้ำบางพระ เพื่อไปยัง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบางพระนะครับ เพื่อไปน้อมรำลึกถึง พ่อรอเก้าผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย นะครับวันนี้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกหนึ่งปีแล้วนะครับ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก เจ็ดปีแล้วที่พ่อจากลูกๆไป นะครับวันนี้ เวียนมาบรรจบครบ วาระอีกครั้งหนึ่ง นะครับลูกๆกลุ่มจักรยาน ที่ปั่นจักรยาน ก็แสดงพลังถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึง คุณงามความดีที่พ่อทำไว้กับแผ่นดิน นะครับวันนี้ ทุกคน ได้แสดงออก ด้วยการ ปั่นจักรยาน แล้วก็ ร้องเพลงสดุดีมหาราชา ที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบางพระพื้นที่ป่าในเมือง นะครับ ในนาม ตัวแทนผู้ประสานงานและก็ประธานกลุ่มจักรยานบุญพลา นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ กลุ่มจักรยานเครือข่ายจักรยานทุกกลุ่มทุกเครือข่ายในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับที่มา ร่วมกิจกรรมกันวันนี้เรารักพ่อนะครับ วันนี้ กิจกรรมนี้ จึงเกิดขึ้น ด้วย ใจที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์ นะครับ
เราจะซื้อตรงไหนอะ
แล้วเราพวกเราจะ
ข้าวเหนียว
ปั่นไปโป่งดินดำก่อนนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ สัมผัสกับ บรรยากาศพื้นที่ เส้นทางที่สวยงาม ในพื้นที่ ชลบุรีนะครับ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เครือข่ายจักรยาน ทุกกลุ่มจักรยาน นะครับที่มา ร่วมกิจกรรม นะครับเห็นแล้ว ปลาบปลื้มมากๆนะครับ นี่คือกลุ่มของขบวนนะครับที่นำโดยช่างนึกและก็พี่เผือกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกัน stage แรกที่โป่งดินดำ